บ๊ายบายบ๊ายบาย
ผู้หญิง3 บาทผู้ชาย2 บาทรวมกันให้ได้5 บาท
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
วันนี้เราไปเข้าค่ายกันนะคะ
ไม่ลง YouTube นะ
ลง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ มอง YouTube ค่ะ
ทำอะไรคะวิธี beauty blogger ค่ะ ไม่มีแปรงค่ะนิ้วเท่านั้นซอยเราได้เรียกก็สำอางเขาก็จะเปิดนิดนึงนะคะใช้มาหลายปีแล้ว แต่อันเนี้ยอยู่มาแต่ม.3 อ่ะ
แล้วมันคืออะไรอะ
มันคือแบบชั้นพับที่แบบว่าแตกและแหก ประวัติค่อนข้างจะร้ายแรง อันนี้คือแบบมาก่อนการอะมาก่อนแบบสีลาการอะ
อ๋อ มันมีตั้งแต่สมัยก่อนนี่แบบเอาไว้ใช้ลำวงหรือว่าอะไรเงี้ย
เออใช่
รีวิวเหรอ beauty blogger เหรอ
ไอ้เหี้ย ก็เปิดเพลงเนี้ยแล้วก็ไม่ยอมซื้อไอ้ยไม่ยอมเอารถบัส
รถบัสมันกว่านั่นคือสมัยมัธยมเนาะ หลุมก็เยอะ
มีใครกินข้าวไหมคะ
นะคะคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา
เอาแบบนี้
แดน
เที่ยวโคตรหล่อเท่เลยค่ะ มันเหมือนหัดเดินอะเนี่ย ไม่ได้หนีนะคะพอดีผมช่วยขนของ ผมไม่หนีเลยทั้งสิ้น บ๊ายบายบ๊ายบาย งงงงดิงงงง ผมพัน ผมย้อมสีพันเก่งๆยิ่งหายจริง อะไรวะเนี่ย
ผู้ประสบภัยค่ะ
มันขาอะไรอ่ะ
ขาลำโพงลำโพงตัวใหญ่ เขาว่าน่าจะใช่
สเปรย์ล็อกธรรมชาติ
เดี๋ยวก็กลับไปก็เหมือนเดิม ข้างหน้านี่มีเซเว่นไหม ไหน เดี๋ยวเปลี่ยน
ได้แถมเยอะ แล้วลงมาเลยเดี๋ยว
_adeaw
ก็อาจารย์อีกสองคน
อันแรก
ไอแดน
ลืมโทรหา
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาลอยยาวบ้างไหม
น่าจะ6-7แล้วมั้งประมาณนั้น
ตรงกลางมัน
อ๋อวิดีโออยู่จุดไหน
กินลงมา
ผมคิดถึงกันลูกโป่งปากซีดหมดแล้ว แต่เป็นคนไป เฮ้ยน่าเล่นแต่ว่าใส่แป้งไม่เลยลูกโป่ง โอ้โหมันยาวแล้วเนี่ย มันยาวมากอะ จะทำยังไงกันที่เหลือ เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรไหม ไปกินข้าวกันค่ะ ไปกินข้าวกัน อร่อยไหมจ๊ะ
น้ำแหละ
กินได้กันหมดละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยน้องมีท่าด้วยพี่แอล
เอ๊เก่ง
เก่งจัง สุดยอด สุดยอดมาก
บวกเลขให้ถูกนะอ่ะ
คืนนี้ยิ่งหนักจะนอนไม่หลับ
ผู้หญิง1 บาท ผู้ชาย2 บาท อ่ะ โอเค เริ่ม
รวมเงินรวมเงินวันนี้ ผู้หญิงนั้นเป็น1 บาท ผู้หญิงนั้นเป็น1 บาท ผู้ชายเป็น2 บาท รวมเงิน
ฮะ
ไม่ยากไปเหรอ
รวมเงินเป็น
ไม่ยากน้องบอกคูณเลขได้แล้วอะ
6 6 บาทเร็ว6 บาท
รวมเงินรวมเงินวันนี้เราจะให้ดีให้มีผิดพลาดผู้หญิงนั้นเป็น
2 บาท ผู้หญิงนั้นเป็น2 บาท ผู้ชายเก่งกาจเป็น1 บาทแล้วกัน รวมให้ได้10 บาท
ผู้หญิง2 บาท ผู้ชาย1 บาท รวมกันให้ได้10นะคะ อ่ะครบแล้วนั่งลง ครบแล้วนั่งลง อ่ะ ครบแล้วนั่งลง นั่งกันเป็นวงกลมนั่งกันเป็นวงกลม โอเค รอบนี้เราเป็นรอบทดสอบ เรายังไม่ใช่รอบจริง
หนึ่งสองสามอ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ ใบข้าวค่ะ ชอบทำท่า
ตื่นยัง ตื่นยัง
พี่ตื่นเช้าไปหน่อยนะคะตอนนี้
พี่คนนี้ชื่อใบข้าว มีใครชื่อใบข้าวไหม หนูชื่ออะไรอ่ะ หนู ที่ใส่เสื้อสไปเดอร์แมนอ่ะ หนูชื่ออะไร ฮะ ชื่อไม่บอก
น้องชื่อแปลกเหมือนกันนะ
น้องชื่อแปลกเหมือนกันนะคะนี่
น้องไม่บอกครับ
ชื่อภูริศ
โอลิส
ถือ โอเคส่งต่อไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายนะคะ แล้วถ้า แถวไหนได้เยอะที่สุดก็จะได้ขนมเยอะที่สุด โอเค โอเคนะ แล้วแป้งเลยหาด้วยหาแป้งอยู่ไหน
ติดกันเลย
แป้งอยู่ไหน หลับตานะ
ข้างหลัง ข้างหลังแล้วถือไว้นะถือไว้ถือไว้
กินเลย
เลยส่งแรงๆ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 เอาเลยส่งเลยไปเลยไปเลยไปเลย
แท้ๆเลย
ฝั่งนั้นมีสิทธิ์ป้ายคนที่ไม่โดน
อย่าเล่นกันแรงนะ
ระวังนะระวังนะ
ใช่ ตั้งแถวก่อน
มาติ่ม
อย่ายั่วน้อง เดี๋ยวเราก็ได้กินกันรอก่อน ได้กินอร่อยไหม อร่อยไหม
เด็กครับ
สองนิด สองหน่อย สองน้อย หนึ่ง ใครลูกบอลแตกมาข้างหน้านะคะ
จ๋า
ได้แน่นะ ท่องได้ไหม
ไหนไหนก็ต้องจำแล้วเหรอให้น้องๆท่องตามพี่นะ กวานพะเยาแหล่งชีวิต
กวานพะเยาแหล่งชีวิต
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง
บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง
บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง
งามลือเรื่องดอยบุษราคำ
งามลือเรื่องดอยบุษราคำ
อันนี้จะเป็นคำขวัญของจังหวัดพะเยา
พี่นายครับ ขอสัมภาษณ์ครับเป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึก การที่ได้ทำงานบริษัทนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจอย่างยิ่งเลยครับที่ได้สรรสร้างผลงานต่างๆ โดยที่แม้ว่าจะเป็นงานยากก็ตาม แต่ถึงแม้จะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
เขาต้องเอาฆาตนอนเอาฆาตกรนอนก่อน
คุณออฟครับ ครับเขามาสัมภาษณ์ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็งานนี้เป็นงานที่เหนื่อย แต่ว่าทำได้ครับทำเต็มที่เพื่อเด็กๆครับชอบเด็ก รักเด็กครับ รักเด็ก
กินแล้วแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นแหละ
อ้าว
เอาไปว่าพี่เขาพี่
อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนพริกอะ
เอา กระป๋องกระแป๋งมา
คนไปเลย ไป
We are
ใช่ครับ
เอาสีสดๆเลย ได้ไหม
เขาจะถ่ายงานถ่ายอะไรเขาหรือเปล่า
เออ
ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube นะ
มีสีแดงบอน้อง
ทุกท่านเลี้ยงแถวตอนหน้ากระดานนะครับ ทั้งหมดแถวหน้ากระดาน ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารทั้งสองหน่วยงานนะครับผมทางโรงเรียนท่าพระใต้และก็หน่วยงานทางสำนักงานคณะที่พาน้องๆเราหลายร่วมชีวิตเลยครับ เดินทางข้ามดอย ดอยนะครับลอยห้วย